เจริญสุขศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย วันนี้ เราได้มาร่วมกัน ทำบุญ บำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศล เนื่องใน วันมหาสงกรานต์ วันสงกรานต์ วันสงกรานต์นี้ก็ เป็นวันที่ เรา ทั้งชาวไทยทั้งทั่วไปและ เพื่อความสำคัญ ในประเพณีสงกรานต์ คือเป็นประเพณีรดน้ำดำหัว คนเฒ่าคนแก่ พ่อแม่ ผู้ มีพระคุณต่อเรา เราก็เป็นวันที่ พ่อแม่ให้ศีลให้พร ปู่ย่าตายายให้ศีลให้พร แล้วก็เป็นวัน ผู้สูงอายุ แล้วก็เป็นวัน แห่งเมตตาธรรม เมตตาธรรม เมตตาธรรมนี่เป็นวัน เป็น ธรรมเป็นเครื่องค้ำจุนโลก เมตตาเนี่ยก็หมายความว่า ทุกคนทุกคน ปรารถนา ให้ความสุข แก่กันและกัน คือว่า เราไม่ปรารถนา ที่จะให้ใครต้อง ได้รับความทุกข์ยากได้รับความลำบาก อืมอันเนี้ย อันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ มีคุณมีค่า พระพุทธองค์ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ ก็ ตรัส สอนธรรมในเรื่องของ เมตตาธรรมค้ำจุนโลกเนี่ย ถ้าเรามีเมตตาแล้ว ให้อภัยให้อภัย แก่กันและกันแล้ว การให้อภัยนั่นแหละ ถือว่าเป็นการ ให้ อย่างสำคัญ ให้ประการสำคัญ คนที่ ให้อภัยได้แล้ว เวรภัยก็ก็หมดไป เวร เวรพระพุทธเจ้าตรัสว่า เวรย่อมระงับ ด้วยการไม่จองเวร ถ้าเราให้อภัย ซึ่งกันและกันแล้ว การให้อภัยนั้นก็โอ้ เป็นการให้ที่ยิ่งใหญ่ มีคุณมีค่านัก ไม่ได้ ไม่ได้ ผูกอาฆาตพยาบาทกันแล้ว ปลดปลดปล่อยเลย ปลดปล่อยเลยอันนี้ก็เป็นมงคล เป็นมงคล ที่สำคัญที่สุดประการหนึ่ง ในวันสงกรานต์ เนี่ย นอกจากเราจะ ส่งน้ำพระแล้ว ส่งน้ำพระ ก่อพระเจดีย์ทราย เหล่านี้ ก็ล้วนแต่เป็นมงคลพิธี เพื่อจะให้เกิดความวัฒนาถาวร หรือว่า ความ อยู่ดีมีสุข ของ ของชีวิตของเรา ให้ให้ชีวิตของเรา ได้อยู่ดีมีสุข ทุกคนก็ ปรารถนา ปรารถนา ปรารถนาไม่มีโรคปรารถนาให้มีชีวิตมีสุข ปรารถนา ให้ มีอายุยืนยาวนาน ไม่มีโรคไม่มีภัย เหมือนกับ คาถาที่เราสวดกัน อายุอโรคยาปรมาลาภา ความไม่มีโรคเป็นลาภอย่างยิ่ง อโรคยาปรมาลาภา มาทุกคนทุกคนก็ปรารถนา ปรารถนาอย่าให้มีโรค เพราะความไม่มีโรค เป็นลาภ อันประเสริฐ ความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ แล้วก็มันก็ขึ้นอยู่กับ เหตุปัจจัย ทั้งหลายทั้งปวง ความไม่มีโรค ก็มาจากเหตุปัจจัยคือมีสุขภาพดี สุขภาพกายดี สุขภาพใจดี สุขภาพกายดีนี่ก็ หมายความว่า มันก็เกี่ยวข้องกับใจนั่นแหละ คือใจเรา ใจเรามี มีอภัยใจเราที่เราให้อภัย เมื่อใจเราให้อภัยแล้ว มันก็ไม่ไป มันก็ไม่ไปผูกเวร แล้วก็ไม่ไปจองเวร แล้วทีนี้จิตใจเราก็เป็นอิสระ จิตใจก็เป็นอิสระ พอจิตใจเป็นอิสระแล้ว อืม ก็ก็โรคภัยก็เป็นอะไรไม่ต้องมี ไม่ต้องถูกจองจำไม่ต้องเป็น เป็นมะเร็ง เป็นมะเร็งในอารมณ์ คือมันผูกไว้ เพราะฉะนั้นเรา เราขจัดมะเร็งในอารมณ์ใช่ โดยการให้อภัย โดยการมีเมตตา ความรักความปรารถนาดีซึ่งกันและกัน นั้นในวันสงกรานต์ใน ในโอกาสในคราวครั้งนี้ก็ขอให้ พวกเราทั้งหลาย ให้ได้มีชีวิตที่เป็นสุข ไม่มีภัยไม่มีเวร ไม่อาฆาตไม่พยาบาท อะไร ใครๆทั้งนั้น และมีความสุข รักษาเนื้อรักษาตัวอยู่ ก็จะประสบ กับ มงคลทั้งหลายทั้งปวง มีความเป็นผู้มีอายุยืน มีความเป็นผู้มีพละกำลัง แข็งแรงสมบูรณ์ ทุกสิ่งทุกประการ นั่นก็ขอ บุญรักษา ทุกๆคนให้ ปลอดภัยให้มีความสุขกายสุขใจ โดยทั่วกันด้วยเทอญ